สวัสดีนักเรียนทุกคนครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะพูดถึง scientific equipment คำว่า equipment แปลว่าอุปกรณ์นะครับ scientific equipment แปลว่าอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์นี้นะครับ นักเรียนจะได้รู้จักกับอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐานที่นักเรียนจะได้เจอกับการทดลองตลอดปีการศึกษานี้เลย เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ แล้วก็คิดตามด้วยว่าจะต้องใช้อย่างไรให้ถูกต้องและเหมาะสม หลักการที่สำคัญสุดๆเลยก็คือการใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับจุดประสงค์ของการทดลองนั่นเองครับคำว่า scientific แปลว่าเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ S C I E N T I F I C scientific ลองออกเสียงตามดูสิครับ scientific คำว่า equipment E Q U I P M E N T equipment equipment ลองออกเสียงตามดูนะครับ equipment หรือว่าอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นคำนี้นะครับพอรวมกันแล้วก็จะได้เป็นคำว่า scientific equipment หรืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์นั่นเองครับ อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่นักเรียนจะต้องทำความรู้จักเป็นอุปกรณ์แรกก็คือ beaker ออกเสียงดีๆนะครับ beaker ไม่ใช่ bigger นะครับ beaker ตัวสะกดนะครับ B E A K K E R B E A K E R beaker beaker ออกเสียงให้ถูกนะครับ ลองฝึกออกเสียงดูสิครับ beaker beaker นะครับก็คืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เพราะเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่มีตั้งแต่ระดับประถมศึกษามาแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการทั่วไปหรือว่าห้องปฏิบัติการชั้นสูงก็ตามครับ เรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับคำว่า a flat bottom นะครับคำว่า flat ก็คือแบนๆ ให้นักเรียนจดบันทึกตามไปนะครับ หาสมุดโน้ต จดบันทึกคำศัพท์นะครับ bottom แปลว่าก้นนะครับ แสดงว่า beaker เนี่ยลักษณะของเขาก็คือก้นจะแบนๆ จริงไหมครับ ก้นแบนจริงด้วย Cylindrical container ไปดูคำว่า container ก่อนครับ container แปลว่าภาชนะครับ container แปลว่าภาชนะ cylindrical นะครับก็คือมีลักษณะเป็นทรงกระบอก cylindrical container แปลว่าภาชนะทรงกระบอกนะครับคำว่า cylindrical ก็คือทรงกระบอกนั่นเองอ่าโอเคนะครับ A flat bottomed cylindrical container ลักษณะคือเป็นภาชนะทรงกระบอกที่มีก้นแบนๆนั่นเอง Usually with a pouring lip to measure, mix and prepare liquids. หน้าที่ของเขานะครับมักจะใช้ในการรินนะครับนะเขาจะรินนะใช้ในการรินนะมีปากที่ใช้สำหรับรินก็คือจะงอยปากตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ pouring lip ครับ pouring lip นี่ปากที่ใช้สำหรับรินสารนั่นเองครับ ใช้สำหรับ measure คือใช้สำหรับวัด วัดปริมาตรได้นะครับ เราก็จะสังเกตนะครับว่าข้างๆ beaker นี้ก็จะมีตัวเลขนะครับ ซึ่งก็จะสามารถวัดได้นะครับว่าปริมาตรของสารมีปริมาณเท่าไหร่ แต่เป็นการวัดแบบคร่าวๆเท่านั้นเองครับอ่า measure แปลว่าการวัดปริมาตรนะครับ ในที่นี้เนาะ mix mix แปลว่าผสมนะครับ เป็นที่ผสมสาร beaker เราเอาไว้สำหรับผสมสาร และ prepare prepare แปลว่าเตรียม เตรียมอะไรเอ่ย เตรียม liquid liquid แปลว่าของเหลวนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ beaker นี้ลักษณะของเขาคือจะเป็นภาชนะที่มีเป็นทรงกระบอก แล้วก็มีก้นแบนๆ มักจะใช้สำหรับรินสาร เขามีส่วนที่สำคัญก็คือ pouring lips ก็คือจะงอยปากนะครับ ที่บริเวณขอบด้านบนของ beaker ใช้สำหรับวัดปริมาตรได้ด้วย ใช้สำหรับผสมสารและเตรียมของเหลวในการทดลองครับ อุปกรณ์ที่สองครับ test tube test tube เราก็รู้จักกันนะครับ ดูจากภาพตรงนี้เราก็จะรู้จักละ test tube ก็คือหลอดทดลองนั่นเองครับ หลอดทดลอง test tube หรือหลอดทดลองลักษณะคือ hollow hollow คือกลวง cylinder คล้ายๆกับคำว่า cylindrical นะครับ ก็คือความหมายเดียวกันคือเป็นลักษณะของทรงกระบอกครับ A hollow cylindrical cylindrical of thin glass thin แปลว่าบางๆ เป็นแก้วบางๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อย่าบีบแรงเกิน เพราะมันจะแตกได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นหลอดทดลองที่ราคาไม่สูงมากนะครับ ก็อาจจะแตกได้ มากกว่าความเสียหายคืออันตรายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าแก้วพวกนี้ก็จะบาดมือเราก็จะเป็นแผล ซึ่งแก้วนี้เป็นแก้วพิเศษนะครับ ไม่ใช่แก้วที่เราใช้สำหรับดื่มน้ำทั่วไป เป็นแก้วที่ทนต่อความร้อน ทนต่อกรดเบส แล้วก็ภาวะกัดกร่อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ควรที่จะใช้อย่างระมัดระวัง ไม่ว่าอุปกรณ์ใดๆก็ตามนะครับอ่ะ A hollow cylinder of thin glass with one end closed นะครับ ก็จะเป็นทรงกระบอกกลวงของแก้วบางๆนะครับ ที่มีปลายด้านหนึ่ง closed นะครับ closed คือถูกปิดเอาไว้ก็คือปลายด้านหนึ่งเนี่ยเป็นปลายปิด ส่วนปลายด้านหนึ่งเป็นปลายเปิดสำหรับใส่สารเข้าหรือนำสารออกก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าก้นของรักของเขาเนี่ยจะกลมคือจะไม่แบน เพราะฉะนั้นถ้าไม่แบนแสดงว่าวางพื้นไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลอดทดลองก็ไม่สามารถที่จะวางตั้งอยู่ด้วยตัวเองได้ ก็จะต้องมีอุปกรณ์ช่วยก็คือที่วางหลอดทดลองนะครับ ซึ่งหลอดทดลองนี้นะครับก็จะ used for experiment in labs นะครับ ใช้ในการทดลอง ซึ่งในที่นี้ก็อาจจะมีการผสมสารหรือการทำปฏิกิริยาเคมีกันภายในหลอดทดลองได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ หลอดทดลองนี้ลักษณะก็คือจะเป็นทรงกระบอกกลวงนะครับทำจากแก้วบางๆ ที่มีปลายด้านหนึ่งปิด ถูกใช้ในการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับ ไปดูอุปกรณ์ชิ้นที่สามครับคำว่า flask flask F L A S K flask ลองออกเสียงดูสิครับ เราเรียกชื่อเขาเป็นภาษาไทยมาจนชินแล้วนะครับ ก็คือขวดรูปชมพู่นั่นเองครับ ลักษณะคล้ายกับผลชมพู่เลยใช่ไหมล่ะครับ flask หรือขวดรูปชมพู่ ไปดูคำศัพท์กันนะครับ a bottle bottle ก็คืออะไรครับ ขวดนั่นเอง ทำไมสิ่งนี้จึงเรียกว่าขวด ทำไม beaker จึงไม่เรียกว่าขวด เพราะว่าขวดในองค์ประกอบที่สำคัญคือต้องมีตัวขวด มีก้นขวด และต้องมีคอขวดด้วย คอขวดคือส่วนที่แคบลงมานะครับ แคบกว่าบริเวณตัวขวด และหรือก้นขวด เพราะฉะนั้น flask ก็เลยเข้านิยามของคำว่าขวดนะครับ เพราะฉะนั้นคำอธิบายของ flask ก็คือขวดนั่นเอง Usually of glass ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากแก้วนะครับ Having a round body round ก็คือกลมๆ ถูกไหมครับนะในส่วนของตัวตัวภาชนะตัวนี้นะครับเขาใช้คำว่า body นะครับ body ก็แปลว่าตัวถูกไหมครับ round body นะครับก็คือมีรูปร่างของภาชนะนะครับกลมๆ a narrow neck นะครับก็คือจะมีคอด้วยนะครับมีคอที่แคบลงมา Used especially in laboratory experimentation จะใช้โดยเฉพาะเลยนะครับ especially จะใช้โดยเฉพาะในห้องปฏิบัติการทดลองเลยนะครับ เราก็จะต้องเอเห็นอุปกรณ์ตัวนี้ในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับ จึงจะเห็นตัวนี้ได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับก็คือ graduate cylinder cylinder เราเจอคำว่า cylinder เนี่ยหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ cylinder เนี่ยแปลว่าทรงกระบอกใช่ไหมครับ ทรงกระบอกคำศัพท์พวกนี้นะครับจำไว้ให้ดีเนาะส่วนคำว่า graduate เป็นคำที่จะอธิบายอะไรเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับแต่ดูจากภาพตรงนี้แล้วครูเชื่อว่าทุกคนคงจะบอกได้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้คือกระบอกตวงนั่นเองครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือกระบอกตวง A narrow cylindrical container ข้อสังเกตครับ cylindrical จะมาพร้อมกับคำว่า container นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี container มาเดี่ยวๆ ก็ใช้คำว่า cylinder cylinder เนี่ยนะครับคำนี้ cylinder ก็ทรงกระบอก cylindrical ก็ทรงกระบอกเหมือนกัน แต่ก็จะมากับคำว่า container คือภาชนะนะครับ ภาชนะที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะครับ mark with horizontal lines นะครับ horizontal แปลว่าแนวนอน horizontal แปลว่าแนวนอน line ก็คือเส้น to represent unit of measurement นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ represent ก็คือแบบแสดงออกมานะครับ เป็นการแสดงหน่วยในการวัดนั่นเอง measurement แปลว่าการวัด measure แปลว่าวัด measurement แปลว่าการวัดนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีขีดเล็กๆเนี่ยแนวนอนเนี่ยนะครับ เพื่อบอกปริมาตรของของเหลวที่อยู่ภายในกระบอกตวงนั่นเองนะครับ And used to precisely measure the volume of liquids คำที่น่าสนใจคือคำว่า precisely ครับ precisely แปลว่าอย่างแม่นยำเลยนะครับ แปลว่าอย่างแม่นยำเลย Precisely เติม ly ly เป็น adverb นะครับ precisely ก็เลยแปลว่าอย่างแม่นยำ แต่ถ้าเกิดว่าคำว่า precise อย่างเดียวแปลว่าแม่นยำนะครับ ถูกใช้ในการวัด volume volume แปลว่าปริมาตร ใช้ในการวัดปริมาตรของของเหลว ซึ่งทำให้มีความแม่นยำ แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้มีความแม่นยำ ซึ่งจะแม่นยำมากกว่า beaker อีกนะครับ กระบอกตวงนี้ใช้สำหรับวัดของเหลว วัดปริมาตรของของเหลว แล้วก็มีความแม่นยำมากกว่า beaker อีกด้วยนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ ห้า ชิ้นที่จะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปต่อไป ยังมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากกว่านี้ครับ